สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้น้องกังฟูกับน้องกาฟิวก็จะมา
เอากาฟิวกาฟิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องฟูกับน้องกาฟิวก็จะมา
มาทำอะไร
ดูแมคโคร
แมคโคร
แคท
แมคโครแคท
แมคโครแคทครับ
ครับไหน
ตอนนี้เราอยู่บนที่ตักแมคโครครับ
ไหนที่ตักมัน
นี่
โอ้ ที่ตัก
ใหญ่มากเลย
เอากาฟิวยืนขึ้นกาฟิวยืนขึ้นดู
นี่
โน โนไหน
เราต้องกับ พ่ออุ้มลง
ครับ ดูแขนมันดูแขนมันดูแขนมัน
พ่ออุ้มลง
อ้าว ไอ้กังฟูลงได้ไหม
ลงได้
ดูมือก่อนดูมือก่อน
นี่ มือยาวมาก
นะยาวจังเลย เข้าไปได้ไหมเข้ามาได้เข้ามาได้
ไปดูฮึบฮึบ
ไหนดู กังฟูกังฟู ชี้ดูว่าไอ้
อุ้ย
ดูแขนมันดู
แขนยาวมาก
ไหนยาวมาถึงไหนยาวมาถึงไหน โอ้ โหนู่
เฮ้ย มาดูดิเป็นเหล็ก
ไหนดูอะไร
ยาวมาก ตรงนี้เป็นโคนครับ
เข้าไปไม่ได้แล้ว เหนียวติดลม <laughs> ถอยหลัง ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น
ด้านหลังมันดู
ไปฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้
เราด้านนั้นกันเลย
ฝั่งนี้ก็มีน้ำ
โอ้
กังฟูขึ้นไหม
ขึ้นตรงนี้
ขึ้นไหม ขึ้นได้ไหม
ขึ้น
ขึ้นได้ไหม
พี่ปูจะขึ้นตรงนั้นกับพี่ปูด้วย
ไป นู่นพี่ฟูขึ้นไปละ
โอ้
อึ๊บ
โอ้สูงมากเลยครับ
เอ้า กาฟิวขึ้นไปละ
ผมเสียว
อึ๊บ กาฟิวขึ้นไปละกาฟิวขึ้นไปละ
แมคโครแคท โอ้ใหญ่มากเลยครับมาดูตรงนี้สิกาฟิว
ดูเครื่อง
นี่ หัว
ฮะ ใครนะใครยืนนะ เอาเจ้า
อุ้มลง
ดูแขนดูแขนยาวนู่น
ยาวมาก
ครับนู่นมันตัก
ลองมองไปตรงนู้นดูครับ สูงมากเลย
นู่นมีกองทรายด้วย
กองทรายใหญ่ครับ
แมคโครมาตักทราย
ครับ แล้วเราลงไปด้านล่างครับ
เดี๋ยว รอตรงนั้นเดี๋ยวรอตรงนั้นก่อนเดี๋ยวพอ
นี่ครับอยู่บนแมคโครนี่ ครับ
กาฟิว
มาก
กาฟิวครับ
ขึ้นมาอีกไหม
บ๊ายบายเอ้า ครับ ดูรถตะขาบ รถตะขาบใหญ่ จะลงยังจะลงยัง จะลงแล้วกาฟิว ลงมาเนาะ
ตรงนี้สูงมาก
ลงมาแล้ว
เราลงมาแล้วครับเราจะไปอยู่
ไปอยู่ นี่ ของมัน นี่ไปยืนตรงนี้นี่ นู่นไปดูมีแต่น็อตเลยน็อตเต็มเลย
รถใหญ่
น็อตใหญ่ ไหน พูดแต่
โอ้
<laughs> เดี๋ยวระวังแตนข้างบน มีรังแตนด้วย เห็นรังแตนไหมนุ่น นู่นนู่นรังแตน
ไหน
แตนระวังต่อยเลยโอ้โห มีแตนด้วย
แมคโครขับไปแตนมันไม่ตอดเหรอ
มีแตนด้วย
แมคโครขับไปอ่ะ
นะ
แตนตายไหม
มันไม่ตายหรอกแตน ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ไปดูด้านนั้นกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวแตนตอด ถ้าเรามองไกลๆจะเป็นแบบนี้
ไหน
โอ้ยแรง
อ้าวมองใกล้ๆมันจะโอ้ คันใหญ่จังเลย
โอ้ยแตน
แตนเมื่อกี้นี่แหละ แล้วมันตอด
โอ้ยแตน อู้ใหญ่มากเลยครับตรงไหนแตน
ฮะ
ไปดูตรงรถตะขับนะครับ
มันเข้าไปหน้าหรอกมันแฉะ เอาแค่นี้มายืนตรงนี้เลย มายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
พ่อในแตน
แตนอยู่นู่นแหละ
นู่นมันอยู่ ฝั่งนี้
อ้าวสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้น้องกังฟูกับน้องกาฟิวด้วยนะครับกด Subscribe ที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ
อยากเล่น
และอะไรอีก
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องกังฟูกับน้องกาฟิวด้วยนะครับ
อยากเล่น อยากเล่น
ครับบ๊ายบาย
กาฟิวทนไม่ไหวกาฟิวทนไม่ไหวแล้วครับอยากไปเล่นทรายมากเลยครับ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เล่นทรายต่อ
โอเค